สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ เก้าสิบแปด การเฉลิมฉลอง ในโลกที่เต็มไปด้วยหมอกสีเลือด ฉันไม่ได้คาดคิดว่าทะเลในรีโมเทเนสสเปซทั้งหมดจะเป็นของปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล หลัวเฟิงคิด ตอนนี้ซ่อนตัวอยู่ในหญ้าในพื้นที่ ปรมาจารย์จักรวาลเก้าความห่างไกล เขาอยู่ยงคงกระพันที่นี่เป็นเพราะสภาพแวดล้อมพิเศษนี้ช่วยในการขยายพลังของเขา หลัวเฟิงไตร่ตรองถึงความเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้อยู่ไกลเกินความเข้าใจของเขา อืม เขาพึมพำ ทำไมพวกเขาถึงมองหาฉัน หลัวเฟิงเชื่อมต่อกับ World of Glory โลกเสมือนจริงของโรงเรียนบรรพบรู้สอด้วยความคิดของเขา ในจัตุรัสกลางแจ้งของ World of Glory ทายาททั้งหมดมองไปที่หลัวเฟิงซึ่งเพิ่งปรากฏตัว ดูสิมันคือจักรพรรดิเบดริเวอร์ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ตายช่างเหลือเชื่อ เป็นการยากที่จะฆ่าเขาด้วยเทคนิคโคลนเป็นพรสวรรค์ของเขา หลัวเฟิงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเมื่อถูกจ้องมองแบบนี้ ทำไมพวกเขาทั้งหมดจ้องมองมาที่ฉัน ทายาทเหล่านี้ล้วนมีพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ และการสู้รบ หกแสนสองหมื่น ครั้งของเขาเป็นเรื่องของอดีตเขาเคยเข้าสู่โลกแห่งความรุ่งโรจน์มาหลายครั้งแล้ว แต่มีทายาทส่วนน้อยเท่านั้นที่สังเกตเห็นเขาในตอนนั้น ตอนนี้ทุกคนต่างจ้องมองมาที่เขาราวกับว่าเขาเป็นสมบัติล้ำค่า แม่น้ำเบลด จักรพรรดิชาม่านตะโกนจากมุมหนึ่ง หลัวเฟิงเดินไปหาเขาดึงดูดความสนใจทุกที่ที่เขาเดิน ทายาททั้งหมดพูดด้วยเสียงต่ำขณะจ้องมองมาที่เขา เขายิ่งงง จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเจ้ายังมีสมบัติที่แท้จริงของเจ้าอยู่หรือเปล่า ปีกของนาย เสียงเรียกออกมา หลัวเฟิงเหลือบมองทายาทจากเผ่าพันธุ์อื่น หลายคนยิ้มและตะโกนใส่เขาพวกเขามาจาก Northern Territory Alliance และใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยหนังกำพร้า ทำให้หลัวเฟิงไม่ชอบขี้หน้า หลัวเฟิงนั่งลงที่โต๊ะร่วมกับจักรพรรดิชาแมน จักรพรรดิลี่ลี่ และจักรพรรดิพันฝนทุกคนเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของเขาท่ามกลางทายาทจากฮงอไลแอน เกิดอะไรขึ้น เขาถาม จักรพรรดิชาม่านปิดกั้นเสียงรอบตัวและเริ่มกระซิบ แม่น้ำเบลดฉันได้ยินมาว่าคุณถูกล่าโดยจักรพรรดิกระจกและติดอยู่ในนายรีโมเทเนสวังวนจริงไหม หลัวเฟิงตกใจเขาติดอยู่ที่นั่นเพียงชั่วครู่เท่านั้น ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วมันจริงเหรอ จักรพรรดิพันฝนถามคาดเดาความจริงจากการแสดงออกบนใบหน้าของหลัวเฟิง หลัวเฟิงพยักหน้า ใช่ ไม่จำเป็นต้องปิดบังความจริงหากทุกคนรู้แล้ว คุณติดอยู่ในวังวนก้าวห่างไกลจริงๆหรือ จักรพรรดิพันสายฝนกล่าวต่อ สถานที่นั้น แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่น่าจะอยู่รอดได้สำหรับที่นั่น จักรพรรดิหลี่หลีและจักรพรรดิชามั่นที่นั่งข้างเขา จ้องมองไปที่หลัวเฟิงอย่างกังวล จักรพรรดิชามั่นกล่าวเสริมว่า พวกเขาบอกว่าคุณถูกล่าและสมบัติที่แท้จริงของคุณชุดปีกถูกทิ้งไว้ในสถานที่อันตรายนั้น พวกนายไปได้ยินมาจากไหน หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะถาม ทายาทกำลังพูดถึงเรื่องนี้ในจัตุรัส จักรพรรดิชามั่นตอบ และหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็รู้ฉันได้ยินมาว่าเจ้าถูกจักรพรรดิกระจกไล่ตาม และคุณใช้วิธีดำดิ่งลงไปในวังวนก้าวห่างไกล เจ้าตายในวังวนก้าวห่างไกลจริงๆหรือ จักรพรรดิหลี่หลี่ถาม ทายาทหลายคนสันนิษฐานว่าหลัวเฟิงเสียชีวิตไปแล้วครั้งหนึ่งและได้ฟื้นคืนชีพด้วยเทคนิคโคลนของเขา ทิ้งสมบัติที่แท้จริงของเขาไว้ที่นั่น หลัวเฟิงส่ายหัว ฉันติดอยู่ในนายรีโมเทเนสวังวนแต่ฉันไม่ได้ตายในทันทีฉันเข้าไปในโลกอันตรายโดยไม่ได้ตั้งใจ และฉันยังอยู่ที่นั่นแค่ดิ้นรนเอาตัวรอดดูเหมือนว่าพวกคุณจะรู้เรื่องนี้ทันทีหลังจากที่ฉันติดกับดัก คงจะเป็นอัศวินอีกาดำหรือจักรพรรดิกระจกหรือสหายของพวกเขาที่กระจายข่าว จักรพรรดิชามั่นถาม วังวนก้าวห่างไกลนำไปที่ไหน อันตรายแค่ไหน จักรพรรดิหลี่หลี่ถาม จักรพรรดิฝนพันเพียงจ้องมองที่หลัวเฟิง นี่เป็นข้อมูลลับความลับเกี่ยวกับสถานที่นี้ถือเป็นปัญญาอันล้ำค่าที่ไม่ควรรั่วไหล เฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่ทายาทสามารถค้นพบได้ง่ายเท่านั้นที่เปิดเผยต่อสาธารณะ มันอันตราย หลัวเฟิงกล่าว อันตรายมาก หลัวเฟิงสรุปอัศวินจักรวาลเลือดสูงที่ไล่ล่าจักรพรรดิกระจก ฉันไม่สามารถเคลื่อนย้ายโดยก็อดคันทรีที่นั่นได้ เขาพูดด้วยเสียงต่ำ นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากมาย ฉันยังดิ้นรนหนี ไม่มีการเทเลพอร์ตและไม่มีการคมนาคมขนส่งของพระเจ้า จักรพรรดิชาแมน จักรพรรดิลี่ลี่และจักรพรรดิพันฝนรู้สึกมึนงง และตกใจ นั่นมันโลกแห่งสมบัติการผนึกไม่ใช่เหรอ จักรพรรดิชาม่านกล่าวว่า หลัวเฟิงถอนหายใจไม่มีทางออกแม้ว่าเขาจะไม่ตายมันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกขังอยู่ในโลกนั้นชั่วนิรันดร์ ผมคุยกับพวกคุณไม่ได้นานผมต้องวิ่งหนีให้สุดชีวิต และด้วยเหตุนี้หลัวเฟิงจึงหายตัวไป ขณะที่หลัวเฟิงกำลังวิ่งผ่านโลกนั้น พยายามหนีจากสิ่งมีชีวิตให้เร็วที่สุด ทุกคนกำลังพูดถึงเขาในโลกแห่งความรุ่งโรจน์ เมื่อจักรพรรดิกระจกมาถึงจัตุรัสกลางแจ้งพวกเขาจ้องมาที่เขาเหมือนกับที่จ้องไปที่หลัวเฟิงทายาทเริ่มเข้ามาใกล้และถามคำถามทันที จักรพรรดิกระจก จักรพรรดิกระจกฉันได้ยินมาว่าเจ้าไล่ล่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดและเขาติดอยู่ในวังวนเก้าอันห่างไกล จริงหรือไม่ เขาเดินไปที่สถานที่ที่ทายาทจาก Northern Territory Alliance โดยไม่พูดอะไรเขาวางแผนที่จะผจญภัยใน Nine Remoteness Space หลังจากล้มเหลวในการรับสมบัติที่แท้จริงของจักรพรรดิเบลดริเวอร์แต่เขาได้รับอีเมลจากเพื่อนๆของเขาในทันทีและตระหนักว่าข่าวที่เขาไล่ตามจักรพรรดิเบลดริเวอร์ได้แพร่กระจายไปทั่ว World of Glory บัดซบจักรพรรดิกระจกพูด นี่อัศวินอีกาหรือไอ้ห้าคนที่เหลือ แต่ห้าคนนั้นไม่กล้าที่จะทำอย่างนั้น จะต้องเป็นอัศวินอีกาดำที่บอกข่าวกับทุกคน เขาไม่ได้โง่ จักรพรรดิกระจกเงานั่งลงกับกลุ่มทายาทของ Northern Territory Alliance เขาเหลือบมองทายาทที่อยู่รอบตัวเขา ฉันรู้ว่าทุกคนอยากรู้เรื่องนี้ จักรพรรดิบากอมิเรอร์กล่าวเขายิ้ม ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ แต่มันเป็นความจริงจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดได้เข้าไปในวังวนเก้าอันห่างไกลหลังจากที่ฉันวิ่งตามเขาไป ห้าห้า แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ยังพบว่ามันยากที่จะเอาชีวิตรอดในวังวนในรีโมเทเนสแม้ว่าเบลดจักรพรรดิแม่น้ำมีเทคนิคโคลนแต่สมบัติที่แท้จริงของเขาจะหายไปในที่นั่น หกวันต่อมา บนเกาะบาวายเนียนั่งวังทุกชนิด พอง จู่ๆพลังอันทรงพลังจากกฎต้นกำเนิดก็เขย่าเกาะเบาฮิเนีย ทายาทจำนวนมากบนเกาะบาวายเนียรวมตัวกันและมองไปที่ศูนย์กลางของพลังงานกฎหมายต้นกำเนิด วังของจักรพรรดิทรูยานหรือจักรพรรดิเจินเหยียนอาจายอของหลัวเฟิง วังวนห้าสีปรากฏขึ้นเหนือวังทอง ไม้ น้ำ ไฟและพื้นดิน พลังกฎทั้งห้ารวมตัวกันและนำไปสู่พลังงานกฎต้นกำเนิดที่มีเกียรติและแข็งแกร่งซึ่งเป็นศูนย์กลางของวังวนห้าสี หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นโพรงเหมือนพอร์ทัลลึกลับที่เชื่อมต่อกับดินแดนต้นกำเนิด พลังศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่เข้าสู่วังของจักรพรรดิเจินเหยียน ร่างทั้งหมดบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือเกาะบวายเนียดูฉากนั้นตื่นเต้นและอิจฉา ใครเป็นผู้บุกเบิกของพวกเขา กฎอวกาศ ใครที่เข้าใจกฎอวกาศอย่างถ่องแท้และกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ทายาทมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนติดอยู่ในขั้นตอนนั้นโดยอยากให้ถึงวันนั้น นั่นคือวังของใคร ฉันไม่รู้ ฉันก็ไม่เหมือนกัน ใครกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ไม่รู้ มีทายาทเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ แม้แต่สมาชิกส่วนใหญ่ของฮงอไลแอนก็ไม่มีความคิดเป็นจักรพรรดิชามันที่กล่าวว่า วังนั้นอยู่ติดกับจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดนั่นคือทายาทของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรา ทายาทสองคนมาครั้งล่าสุดคนหนึ่งคือเบลดริเวอร์อีกคนหนึ่งคือทรูยานเจินเหยียน จักรพรรดิเจินเหยียน จักรพรรดิทรูยานกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ทายาทจำนวนมากภายในฮงอไลแอนต่างตกตะลึง จักรพรรดิทรูยานติดอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายตลอดไป ตอนนี้ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จ เราต้องไปเยี่ยมและแสดงความยินดีกับเขา ไม่ต้องรีบร้อนมันเป็นช่วงเวลาสำคัญของจักรพรรดิทรูยานตอนนี้เขากำลังดูดซับพลังแห่งพระเจ้าอย่างแน่นอน เขาไม่สามารถเสียเวลาได้เลย ระหว่างทางสู่การเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ สามก้าวที่สำคัญที่สุดคือการเป็นนักสู้ที่ไม่มีวันตาย กลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลและกลายเป็นปรมาจารย์จักรวาลในช่วงเวลาสำคัญเหล่านั้นกฎกำเนิดจักรวาลจะมาถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งแรกที่ร่างกายธรรมดากลายเป็นร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์มันสามารถรับพลังแห่งพระเจ้าได้มากเท่าที่ต้องการ เมื่อใครบางคนกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลหรือปรมาจารย์จักรวาล เมื่อกฎแหล่งกำเนิดมาถึงมันจะเชื่อมโยงกับกฎแห่งมหาสมุทรและพลังงานก็สามารถดูดซับได้โดยไม่มีขอบเขต น่าเสียดายที่กฎต้นกำเนิดจะอยู่เพียงชั่วขณะและจะหายไปในภายหลัง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีเพียงหน้าต่างสั้นๆที่จะดูดซับพลังแห่งพระเจ้าได้ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ระลอกคลื่นทั้งหมดก็หายไปทายาทบางคนและแม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไปเยี่ยมจักรพรรดิทรูยาน ประตูเปิดออกอัศวินเจินเหยียนมองออกไปข้างนอกด้วยรอยยิ้มกว้าง ฮ่าฮ่า เข้ามาสิ ยินดีด้วยอัศวินเจินเหยียน ยินดีด้วยทรูยานคุณเป็นอัศวินแห่งจักรวาลอย่างเป็นทางการ ไม่เหมือนกับหลัวเฟิงเพราะจักรพรรดิทรูยานมีเพื่อนมากมายและอัศวินจักรวาลจำนวนมากอยู่ใกล้ชิดกับอัศวินเจินเหยียน ในที่สุดหลังจากเวลาผ่านไปเช่นนี้ข้าก็ได้เป็นอัศวินแห่งจักรวาลแล้ว อัศวินเจินเหยียนกล่าวพร้อมพยักหน้าเขาไม่ได้ดูเฉยเมยอีกต่อไปแต่เขากลับดูแข็งแกร่ง เจ้ารับพลังศักดิ์สิทธิ์มามากแค่ไหน ฉันพยายามอย่างเต็มที่ที่จะซึมซับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้ อัศวินเจินเหยียนกล่าว ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของฉันดีขึ้น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมนุษย์เรามีรูปร่างเล็กกว่าและไม่มีพลังอมตะมากนัก คุณควรคว้าโอกาสนี้ไว้และปรับปรุง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งร่างกายใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งปรับปรุงได้ยากขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของต้นไม้โลกขนาดมหึมาหากพวกเขากลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล พวกเขาสามารถยึดอำนาจของพระเจ้าได้มากกว่าอัศวินเจินเหยียนในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เมื่อเทียบกับขนาดของพวกเขา พวกเขาจะต้องฝึกฝนเป็นเวลานานหลังจากนั้น ยีนของอัศวินเจินเหยียนมีวิวัฒนาการมาก่อนถึงสิบเท่าหลังจากกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ขีดจำกัดของร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นสูงขึ้น การจัดเก็บ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นดีแล้ว อัศวินเจินเหยียนกำลังพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆ แต่เขาก็สงสัยเช่นกันเมื่อทราบว่าศิษย์ของเขา หลัวเฟิงไม่ได้มาแสดงความยินดีกับเขาในการเป็นอัศวินแห่งจักรวาล